สุพรรณบุรี เทศบาลตำบลศรีประจันต์ เตรียมพร้อม ซ้อมแผนเหตุไฟไหม้ตลาดเก่า หนึ่งร้อย ปีศรีประจันต์เสมือนจริง เทศบาลตำบลศรีประจันต์ไม่ประมาท เตรียมพร้อมรับสถานการณ์ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พื้นที่ใกล้เคียง จัดซ้อมแผนดับเพลิง ในตลาดเก่าร้อยปีศรีประจันต์ เพื่อเป็นการซักซ้อมเตรียมความพร้อมของเจ้าหน้าที่ดับเพลิงและประชาชนในชุมชน นายเวทวัฒน์ เวสสรณสุธี นายกเทศมนตรีตำบลศรีประจันต์ได้กล่าวว่าเทศบาลตำบลศรีประจันต์ได้จัดซ้อมแผนดับเพลิงที่เตรียมความพร้อมเราไม่ประมาท โดยบูรณาการร่วมกับเจ้าหน้าที่ชุดผจญเพลิง อบจ.สุพรรณบุรีและท้องถิ่นใกล้เคียง จำลองเหตุการณ์ การเกิดเหตุอัคคีภัยตลาดศรีประจันต์เสมือนจริง โดยซักซ้อมวางแผนขั้นตอนการเข้าระงับเหตุว่าจะต้องทำอย่างไร ประสิทธิภาพเป็นอย่างไร เพื่อให้ความสูญเสียความเสียหายให้น้อยที่สุด อุปกรณ์อะไรที่เรายังขาดตกบกพร่อง ซึ่งการซ้อมแผนเหตุเพลิงไหม้ตลาดศรีประจันต์ครั้งนี้เป็นครั้งแรก ที่ผ่านมายังไม่เคยมีการซ้อมแผนอัคคีภัยมาก่อน ทั้งนี้เพื่อจะได้นำข้อผิดพลาด ข้อบกพร่องในการซ้อมแผนไปปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นต่อไป ตลาดศรีประจันต์เป็นตลาดเก่าแก่ เป็นอาคารไม้อายุกว่า หนึ่งร้อย ปี เราก็เป็นห่วงเรื่องอัคคีภัย ที่ผ่านมาชุมชนใกล้เคียงก็เคยเกิดเหตุอัคคีภัยมาแล้ว เราก็เลยไม่ประมาทในเรื่องของอัคคีภัย จึงจัดซ้อมแผนดับเพลิงเสมือนจริงขึ้น อยากฝากถึงพี่น้องประชาชนให้ช่วยหมั่นตรวจสอบ เพราะด้วยอาคารบ้านเรือนเก่าของเราอายุนานแล้ว เช่นระบบสายไฟภายในบ้าน อยากให้ตรวจสอบสภาพให้พร้อมใช้งาน เพราะกลัวในเรื่องไฟฟ้าลัดวงจร การป้องกันไม่ให้เกิดเหตุที่ดีที่สุด คือมันตรวจสอบความพร้อมของสภาพสายไฟภายในบ้าน ถังแก๊สหุงต้ม เตาแก๊ส ใช้แล้วก็ปิด อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ รวมทั้งการจุดธูปไหว้พระบูชาเจ้าพ่อต่างๆ ให้ตรวจสอบก่อนที่จะออกจากบ้านด้วย เป็นการป้องกันเบื้องต้นที่ดี การมาระงับเหตุนั้นเป็นปลายทางแล้ว เราไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ การซ้อมแผนมีการสมมุติเหตุการณ์ เกิดไฟไหม้ มีการช่วยเหลือเคลื่อนย้าย นำคนป่วยและคนแก่ที่อยู่ติดภายในบ้านออกมาจากบ้านที่กำลังถูกไฟไหม้ โดยใช้เครื่องฉีดพ่นหมอกควัน เจ้าหน้าที่ชุดผจญเพลิง ได้สาธิตฉีดน้ำสกัดควบคุมเพลิง ช่วงเวลาที่มีการซ้อมแผนได้มีชาวบ้านในชุมชนให้ความร่วมมือ ช่วยตะโกนแจ้งเหตุ และให้ข้อมูลเจ้าหน้าที่กรณีมีคนติดอยู่ในบ้าน ในช่วงหัวค่ำได้มีการซ้อมแผนผจญเพลิงของเจ้าหน้าที่ชุดผจญเพลิง มีการสาธิตการใช้ถังเคมีดับเพลิง โดยมีนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลศรีประจันต์เป็นประธานจุดไฟ พร้อมกับทดสอบการใช้ถังเคมีดับเพลิง ควบคุมไฟที่ลุกไหม้ จากนั้นได้ให้เจ้าหน้าที่และชาวบ้านใช้ถังดับเพลิงดับไฟ หลังจากนั้นได้มีการซ้อมแผนการใช้ม่านน้ำในการควบคุมไฟกรณีที่มีไฟไหม้รุนแรง และมีถังก๊าซหุงต้ม ในอาคารและนอกอาคาร นายยุทธนาเตียงนิน หัวหน้าฝ่ายปกครองสำนักงานเทศบาลตำบลศรีประจันต์ได้เปิดเผยว่า วันนี้มีการจำลองเหตุการณ์เข้าผจญเพลิง ในตัวอาคารโดยชุดปฏิบัติงาน ซึ่งเข้าเป็นทีม มีการใช้แท่นน้ำมัน มีการใช้ม่านน้ำเข้าควบคุม และทำการดับ ซึ่งมีถังแก๊สอยู่ในนั้น ด้วยการเข้าไปปิดวาล์วแล้วดึงถังแก๊สออกมาเพื่อป้องกันแก๊สระเบิด ภัทรพล พรหมพัก ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน